สวัสดีครับ ผมช่างเอกนะครับ จากช่องเอกเซอร์วิสนะครับ วันนี้จะมาแนะนำบาร์เลื่อยยนต์ต่างๆนะฮะ เริ่มต้นที่บาร์ 12 นิ้วนะครับ เป็นบาร์หัวโล้นของสตินนะครับ โซ่ที่จะใช้ก็จะมีโซ่3/8นะครับ เป็น3/8 ทีเป็นโซ่เล็กนะครับ เวลาเราจะวัดตัดเนี่ย เราใช้วิธีการวัดอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าคนที่จำได้แล้วก็วัดไม่ได้นะแต่อันนี้จะวัดให้ดูก่อน ระยะห่างก็จะเหลืออยู่ประมาณฝั่งละ3ฟันนะครับ2 3ถ้านับเป็นฟันเฟืองก็คือ2ฟันนะฮะจะอยู่ระยะถ้านับฟันเอาบาร์12เนี่ยถ้านับฟันก็คือคมตรงนี้ครับ1 2 3 4 5นับอย่างเงี้ยนะครับใช้ทั้งหมด20 23ฟันบาร์2นิ้วนะฮะ2นิ้วตัวนี้แล้วถ้าเป็นบาร์12 นิ้วเหมือนกัน แต่เป็นหัวโตหัวด้านนี้จะโตกว่านะฮะหัวโตมีไว้ทำอะไรครับหัวโตมีไว้ผ่าเพื่อไม่ให้บาร์มันหนีบครับเวลาเราตัดไม้เข้าไปเจอไม้หนาๆหน่อยมันหนีบตัวบาร์ทำให้แบบตัดยากนะฮะตัวหัวโตนี่ก็จะแก้ปัญหาให้เราไม่ติดง่ายนะครับซึ่งโซ่มันก็จะใช้เพิ่มขึ้นจากเมื่อกี้ 23 ฟันใช่ไหมครับตัวนี้จะใช้อยู่ 25 ฟันนับเหมือนกันนะครับนับเหมือนเมื่อกี้เลยถ้าคนไม่ถนัดก็วัดเอาก็ได้ถ้าจำไม่ได้สมมติจำไม่ได้ว่ามีฟันเงี้ยเราก็วัดเอาเลยก็เหลือก็ไว้ตรงนี้นับเป็นฟันมา2เที่ยว2ตรงนี้เที่ยวตัวนี้ใช้อยู่ 25 ฟันนะครับต่อมาเป็นบาร์16 นิ้วครับยาวขึ้นมาอีกหน่อยนึงตัวนี้ก็เหมือนกันครับใช้โซ่ 38T ได้เหมือนกันเป็นโซ่เล็กนะครับเดี๋ยวโซ่ใหญ่จะเอาให้ดูอีกทีนะครับโซ่เล็กนี่ใช้อยู่ตัวนี้ 29 ฟันนะครับ29 ฟันแล้วก็นับไปเลยว่าตรงไหมครับ2 9 ฟัน ตรงนี้นะ จะเหลือ 2 ฟันตรงนี้พอดีเลยเที่ยวนี้ฮะ2ฟันตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นร่องใส่เตอร์นะครับที่เราเผื่อเอาไว้ตัวนี้ใช้อยู่ 29 ฟันนะครับส่วนบาร์18ขยับขึ้นมายาวเพิ่มอีก 2 นิ้วเราใช้อยู่ 32 ฟันนะครับตัวนี้เพิ่มมาอีก 3 ฟันอันนี้บาร์20ครับเพิ่มมาอีก2ฟันเป็น34 ฟันครับตัวนี้เดี๋ยวบาร์ใหญ่ให้ดูนะโซ่ใหญ่ครับโซ่ใหญ่บาร์ใหญ่เป็นโซ่ใหญ่แต่ต้องเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ3/8ถึงใส่สเตอร์ตัวเดียวกันได้ต่างกันยังไงครับโซ่เล็กโซ่ใหญ่โซ่เล็กเอาไว้ผ่านะฮะโซ่ใหญ่ไว้ตัดอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เสียดายไม้ครับตัดโค่นทิ้งเลยทำลายทิ้งเลยส่วนใหญ่ก็จะใช้โซ่ใหญ่ครับผมนี่ก็ หมดแล้วครับบาร์ต่างๆนะครับอาจจะมีบาร์ยาวกว่านี้ครับ22 นิ้ว 25 นิ้วแต่อันนี้เราเอามาให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ